ให้เสือนะ
ก็รู้อยู่แล้วก็ทำคลิปไป
สวัสดีค่ะ
เร็ว
คนไหนคนไหนคนไหน
สวัสดีครับ วันนี้วันที่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะ
สิบสา
สิบสามกุมภา
ม
วันนี้เรามาเต็มคันรถนะพี่เนียว
นะฮะ วันนี้เป็นวัน
คาราเบลอะไรวันนี้
เอออาบเต็มคันเลย
วันนี้เป็นวันมายื่นเอกสาร
เอ
อ๋อ
ของอสม
อเป็นคนจำปาดง ไปหรือยัง
เป็นโดยสมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วบาย
ย้ายชื่อเข้าบ้านเลขที่สองหกเจ็ดแล้วถ่ายบัตรใหม่แล้ว
บา
โอ้โห
ย
แล้วก็
ห้ามกลับสุรินทร์นะ
วันนี้เขาจะ ให้อสมทุกคนมายื่น
เออ
อืม
ให้อสมมา
เออ
แม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ยื่น
เก้าถึงสิบหกนาฬิกามายื่นเอกสารใหม่
วันนี้
ค่ะ มายื่น
ทางอำเภอ
ฝาก
รุ่นเนี้ยปีสองห้าหกแปดเนี่ย
ฝากอสมใหม่มาฝากเนื้อฝากตัว
ทางอำเภอมีสี่สิบห้าคน
อสมที่นาลุง
จ้ะ
ทางอำเภอวาวานอนนะ
เออ
นะอสมใหม่เนี่ยมีสี่สิบห้าคน
โอ้สี่ห้าคนเยอะนะ
วันนี้เราใส่เสื้อองค์ปู่สีส้มมาหมดเลย
เออเหรอจริงเหรอ ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านแล้วประมาณ สามสี่ คนนี่แหละ ที่เพิ่มเข้ามา
อุ้ยนี่ไง
ที่นาลุงก็มีอสมแล้วนะคะ
เอ้าชิดก็ใส่เสื้อสีส้ม โอ้วันนี้ก็มาแบบ <laughs> ทรีนทรีน
นรถพี่มานั่นน่ะ
อืม
สีแดงบ่
เออ พี่มาก็เป็นเหมือนกัน
เอาพี่มาก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ พี่มานางรำอ่ะ
โอ้ จ้าจ้า
อ่า นั่นแหละ เป็นอสมใหม่เหมือนกัน
โอ้ จ้า
รุ่นเดียวกัน
โอ้ มารับตำแหน่งนะพี่น้องเด้อ ความยินดีกับตำแหน่ง
โอ้ยคุณให้มาอสมปริญญาตรีอสมปริญญาโท
ของเรานะคะ
นะไปแล้ว เออข้างในเขาให้ถ่ายบอ
มารับตำแหน่งก็ยินดีรายงานตัวส่งเอกสาร
รายงานตัวครับ อืม
นะคะตอนนี้เสือก็มาเป็น
อ่า
ไม่ก็ทุกอย่างเรากรอกมาหมดแล้ว
เออ
กรอกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วเป็นเอกสารส่ง
เออ อืม
ก็ สรุปแล้วตามที่คาดไว้ เพราะว่าในหมู่บ้านจังหวัดเนี่ยอสมแปดสี่คน
อืมแปดสิบสี่คน
แปด
แปดคน
ปีหกแปดมีสี่คน
โอ้ได้ยินแล้ว
การได้ยินคำว่าสี่คนของเรา
ก็ได้ยินสี่สิบแปดคน
ใน
ไป
ในหมู่บ้าน
แล้วเสืออยู่ที่อยู่ตำแหน่งไหนเสือมันแดด
ในหมู่บ้านสามแล้วก็ใน
เออ
หมู่หนึ่งก็รวมเป็นสี่
เป็นสี่เสือจะดูแลในเขตแถวไหน
เขตบ้านปูปานจิต
เอา
โอ้โหเขต
บ้าน แต่ว่า
เออ
โดยโดย
เสือมันแดดเสือจะเป็น
โดย
เออแดดมันแดดส่อง
เท่าที่ฟังมาก็คือว่าหนึ่ง
อืม
หนึ่งอ่าหนึ่งสมาชิก ก็ต่อบ้านสิบหลัง
อ๋อต่อไปอนาคตของเราก็จะเกินสิบหลัง
อ่า คือ คือนโยบายของของ ทางกระทรวงสาธารณสุขปีนี้อาจจะประมาณนี้
อืม อืม
อืมเขาเลยต้องมีอสมเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
แล้วอย่างหมู่บ้านจำปาดงเองก็มีการขยายไปเรื่อยๆ
จ้ะ
อืม
อืมนะครับในชุมชนของเราเนี่ยเขาก็นับเป็นอีกหนึ่งชุมชนหนึ่ง
ว้าว
อืมอืม
นะฮะแล้วก็รวมๆแล้วก็ประมาณสักสิบหลัง
อ
อืม
คืร่าวๆ
ม
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
ต่อไปเสือก็คงจะไม่ได้กลับบ้านแล้ว
เสือ
ค่อยก็บอกแล้วไงอย่ากลับสุรินทร์นะ
<laughs> ไม่ใช่ ต่อไปต้องเปลี่ยนใหม่
ฮะ
เออ เปลี่ยนมาก
อันนี้คือบ้านเราแล้ว
เอ
บ้านจำปาดงไป
<laughs>
อ
ไปต่างจังหวัด
เออ
เออ
ต่อไปจะใช้คำว่าเสือกลับบ้านไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว
ลองไปต่างจังหวัด
เสือไปต่างจังหวัด
เพราะเสือมีทะเบียนบ้านอยู่
เออ
เพราะเสือมี
นี่แล้ว
บ้านอยู่นี่แล้ว
เสือมาปักหลักอยู่นี่แล้ว
เออ
อ่า
ก็ดีใจที่ได้ทำหน้าที่หน้าที่ตรงนี้ เพราะว่า
ค่ะ
อืม
เราเรามองแล้วเราก็คิดว่าเราก็คงจะนะมีนะศักยภาพในระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทางคุณหมอวิญญูพลเองนะก็
อืม
นะเรียกว่าอะไร
อยาก
request เรานะอยากให้เรามาทำตรงนี้ เพราะว่านะด้วยความที่เราเป็น YouTube นะเรามีช่องทางของการนำเสนอข่าวสารนะที่เป็นประโยชน์นะแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ก็
อืม
เวลาเราไปออกพื้นที่เวลาเราไปอบรมอะไรแล้วก็อัพลงไปให้ด้วย
เออ
อืม
อยาก
ก็จะทำให้คนที่อยากจะหาความรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ย search เข้าไปหา
อืม
ดูคลิปเราได้
อืม
อยากถามเสือนิดนึง
ก็ เป็นประโยชน์ดี
อืม
อยากถามเสือนิดนึง
ว่า ว่า
อืม
ว่า
อืม
ไหนๆเสือก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่จำปาดงแล้ว
ครับ
สาวๆจำปาดง
นาน
อืมอ่ะ
มีใครถูกใจไหม
นึกแล้ วนึกแล้วจะต้องถาม
หือ
ยังเลยถามสาว
สาวๆจำปาดงมีใครที่ถูกตาถูกใจบ้างไหม
คือตอนนี้
เสือยังเขายังตอนนี้เขายังไม่ได้ออกพื้นที่ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้
แต่ไหนเขาเพิ่งอยู่ใน
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่อง
ในในในพื้นที่อยู่
ยังไม่ได้คิดเรื่องชีวิตคู่
เออ
อ๋อ
ก็
อืม
ก็อยากเป็นโสดไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ
นั่น
นะฮะ
อืม
เออ
แต่ก็มีคนที่คุยคุยอยู่
โอ้โห
อ่าเห็นไหมเปิดเผย
เปิดแล้ว
ก็เห็น
แล้ว
เปิดแล้ว
เปิดรับสมัครมานานแล้วนี่
เห็นไหม เออ
คนที่คุยคุยอยู่เนี่ยนะครับก็คุยกันมาได้ปีหนึ่งแล้ว
อืมอืม
โอ
โอ้โห
อ๋อ
แต่ว่าเวลาเราคุยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ถึงจะตอบนะครับ
้
นานเกินไปหรือเปล่าเสือ นานเกินไปไหม
เสือ หรือว่าเสือไม่เคยตอบเขาหรือเปล่า
ขำ
เสือไม่เคยคุยกับเขาหรือเปล่า
ขำเลย
เขาก็เลยนาน
เปลี่ยนเรื่องเถอะพรุ่งนี้วันวันวาเลนไทน์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน
อ้าว
เดี๋ยวเปลี่ยน
ก็วาเลนไทน์
ช้ำใจยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสือเปลี่ยน
กุหลาบกำลังบานนะ
ขอถามในส่วนของการเป็นอสม เอ่อเสือดูแลในเขตของบางปู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วในเรื่องของเอ่อเอ่อหน้าที่ที่เราจะต้องทางทางบางปู่เนี่ยอสมเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง
ยังไม่รู้เลยต้องรอไป
ยังไม่รู้
อบรม
ได้ต้องไปอบรม
อบรมก่อน
หนึ่งอาทิตย์
อืม
โอ้
ใช่
หนึ่งอาทิตย์เลย ค่ะ
ประมาณอาจจะคือตอนนี้ยังไม่ fix วันอาจจะเป็น สิบแปดถึงยี่สิบห้าที่แจ้งมาคร่าว
ค่ะ
อืม
ๆแต่ว่าเราก็จะมีไลน์กลุ่มเนาะเขามีไลน์กลุ่มอสมใหม่แล้ว
ค่ะ โอ
อื้ม
เขามีกลุ่ม
เขาก็อ่าเขามีการดึงเราเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มแล้ว
อืมอืม ค่ะ
เขาก็จะอัปเดตให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ
อืม
เออ
อืม
อ่ะอันนี้ก็ดีใจเนาะ
ครับ
พยายามดูไลน์นะ
เพราะว่าหนึ่ง เราจะได้อสมที่ดูแลเขตของเราเนี่ย
ใช่ ต่อไปต้องขยันดูไลน์นะฮะ
เออ
ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของอะไรต่างๆเนาะเรา
ต้องขยันดูไลน์
ใช่
ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นของการโอนบัตรบัตรทองเข้ามาที่อันนั้นเอ่ออันเอ่อ
ใช่
เออเราก็จะได้รู้เรื่องเนาะ
อันเนี้ยเราก็จะมีความรู้
เออ
เออบางทีเราประสานให้เสือประสานกับเจ้าหน้าที่เอออะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ อืม
นะคือมันขั้นตอนมันจะง่ายมากขึ้น
เรา เราทุกคนต้องหาหมออยู่แล้วเนาะอืม
เออ
ไม่อีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้มีอสมดูแล
รู้สึกเพลงลิขสิทธิ์จะดัง
อ่ะโอเคโอ
เราด้วย
อืมไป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 
เคโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ดีใจด้วยนะคะ
อ้าวยังไม่
สวัสดี
ไป
ถึงเลย
ค่ะ
ยังไม่ถึงเราก็ไปหาที่อื่น
ไปกันต่อนะคะวันนี้เราจะ
สวยนะคะสิ นะ
ฉันกำลังคิดว่าดาด้าจะต้องถามเรื่องนี้
วันนี้
สวยมากเลยนะคะสิ
เนี่ยค่ะก็ได้ออกจากพื้นที่นะ
สวยเนี่ย
อืม
คะวังปู่นะคะ
เฮ้ย ได้ออกจากพื้นที่
สวยสวย
ลีลา
เออ
แล้วเหรอ
วดีสีขาว
ได้ออกจาก
โอ้โห
ฮะ
พื้นที่แล้วนะวันนี้
ใช่
มันเป็นดอกเล็กอะสวยนะเนี่ย
อืม
ปกติมันเห็นเราเคยเห็นแต่ดอกใหญ่ๆไง
เอาดอกลีลาวดีดอกใหญ่ๆ
เอาข้าวหน่อยเอาข้าว
ดูนะสิ
สวัสดีค่ะ